ຕອນນີ້ກໍນັ່งท่าคือเก่า นั่งท่ารถกระบะขนเครื่อง อันนี้ก็เครื่องพวกเรา
ອອກລົບເນາະມື້ນີ້ ເນາະ
ไปร่วมชะตากรรมมื้อแลง
ສົງຄາມ ໄດ້ມາແມ່ນບໍ່ນະ ຕູ້ໄປນຳ
มีว่า <laughs> เอาตู้ไปนะ
ຕູ້ໄປນຳ ຕູ້ໄປນຳ
เหลือแต่สองไอ้น้องยังอยู่นี่ เดี๋ยวจะได้เฮาเจอกันอยู่ทางขึ้นเฮือพุ่นละ
แม่นบ่ล่ะ
มาเลาะซื้อน้ำ เกี่ยมออกเดินทาง ดื่ม มีทุกสิ่งทุกอย่าง ยกเว้นเงิน สิ่งที่คาดบ่ได้ ที่เดินทางตลอด คาดบ่ได้ ทุก trip เลยต้องมีตัวนี้ กะตอนนี้อยู่ปตทกำลังออกเดินทางเพื่อที่จะไปนอนดอน
ยังจ่ายรวมกัน
บ่
เอาอีกบ่มี
68
ใช่ ตอนนี้เรากำลังรอท่าทีมงาน ทริปนี้เข้าไป20 กว่าคน เดี๋ยวรอท่าติดตามกันว่าทริปครั้งนี้สีม่วนสีเฮสีฮาสีบันเทิงส่ำใด เดี๋ยวเบิ่งนำกัน อ้าวตอนนี้เราก็มาฮอดอันท่าเรือเพื่อที่จะ เดินทางไปดอนละเป็นจั่งใดเราไปติดตามรับชมนำกัน ยอดไกลๆพู้นเป็นยอดอันผาด่างที่ลุงหล้าเคยขึ้นไปพิชิตมาละ ไปอยากเห็นว่าอยู่เทิงพ้นงามบ่ได้ ความงดงามมัน เกินบรรยายกลับไปเบิ่งคลิปเก่าเด้อ ตอนนี้ก็รอเวลาเพื่อที่จะ ไปฮอดดอนเรือก็ ซิวเกินเรือนี่ก็ได้ ซิวแฮงซิวแฮงเรือนี่ นั่งมานี่ประมาณครึ่งชั่วโมงละยังบ่ฮอดไสก็ถือว่าดีคือกัน กัปตันเรือก็ถือว่าเพิ่น บ่ประมาท ก็มีอันเสื้อชูชีพให้กับอัน นักท่องเที่ยว ได้ใส่ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังอัน ซิวตามอัธยาศัยของไผลาว วิวข้างหน้า ยอดยอด ในที่สุดเราก็มาฮอดดอนภูเวียง ก็กราบสบายดีอย่างเป็นทางการกับ FC ทุกทุกคนทางฝั่งไทยฝั่งลาว กลับมาพบกับช่องลุงหล้า Channel อีกเช่นเคยมื้อนี้ลุงหล้าอยู่ที่ดอนภูเวียง พา FC ทุกๆท่านมาเที่ยวดอนภูเวียงอยู่ที่อ่างน้ำงื่ม เมืองทุรคมแขวงเวียงจันทน์ บ่อนที่ลุงหล้าเคยเข้าป่าเข้าเขาปีนภูปีนผาก็อยู่ภูเขาควายแห่งนี้แหละ ทางด้านหลังนี่ก็เป็นภูเขาควายผาด่าง อ๋อเท่เว้ย
รับเงินเดือน
ยังไข่ไปเหือไข่ปลาหมึก
มีปิ้งเอ็น500
ปิ้งเอ็น500
ก็มีปิ้งหมู หูหมู มีครบได้ ไปสั่งได้
จองแม่ เฮาไอ้สวนใด <laughs> ซอกບ່ອນใด ได้แล้วนี่ ได้เขตแดนแล้วนี่
หมายก่อน
หมายก่อน
ຢ້ານບໍ່ທັນບ່ອນວິວງາມ ເສຍເຊົ້າເດ້.
ແມ່ນບໍ່?
ແສງແດດຂຶ້ນມາອີກໄດ໋.
ແม่ນບໍ່?
ໂດຍ.
ແຕ່ລະຄົນກໍຊອກມຸມ ຊອກມຸມນອນ ຊອກມຸມພັກໃສ່. ຕອນນີ້ເວລາປະມານ 2 ໂມງພໍດີເລີຍ ພໍດີຮອດ. ໃຜສົນໃຈກໍເໝົາເຮືອມາໄດ້ເລີຍ ເຮືອລຳບັກໃຫຍ່ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານວ່າພາຍຸລົມຝົນ ກໍເຮືອລຳບັກໃຫຍ່ພຸ້ນນະ. ສົມກັບທາງຄົນທົ່ວໄປໃຫ້ສັນຍານາມແຫ່ງນີ້ວ່າທະເລເມືອງລາວ. ທຸກຄົນກໍກຳລັງ ຕອນນີ້ທຸກຄົນກຳລັງກາງເຕັນກັນຢູ່. ລຸງຫຼ້າກໍຈອງແຖວໆນີ້ແຫຼະ ບໍລິເວນນີ້ແຫຼະ ລຸງຫຼ້ານະ ຈອງເຕັນ. ມື້ແລງຢູ່ເຮົາກໍຊິຫຼິ້ນນ້ຳຢູ່ບໍລິເວນນີ້.
ດຽວເປັນຈັ່ງໃດ ຝາກທຸกคนติดตามให้กำลังใจในการออก trip ครั้งนี้ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงหล้าในการเฮ็ด trip ครั้งต่อไป ตอนนี้ก็เวลา2โมง15นาทีรอเวลาเพื่อที่จะกางเต็นท์แต่ว่าแรงๆจักหน่อยพุ่นแหละ เจ้านายก็สิซอกกินข้าวเดี๋ยวเราไปเบิ่งความม่วนความซื่นนำกัน ผู้ใดมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์นี่ พ่อครัว
จ้างได้
จ้างได้ อันนี้นักบินอันนี้นะ นักท่อมตน
ปีรถปีรถ
บินเนี่ยบินทบาท <laughs> บินโดรนอยู่พุ่นนะ บรรยากาศดีอยู่แต่ว่าอยากให้มีลมเลยจักหน่อยนะมื้อแลงมาเป็นพายุก็ได้นะ
เอาอย่าว่าซะแม่ เขาเจอมาแล้วไปนอนเลย
<laughs> ปวดขี้ทางหลังพุ่น
อยากเรียนลงไปในเต้น <laughs> ขี่เต้น
<laughs> นับเวลาต่อจากนี้ ลุงหล้าสิพาโดดเหือ อ่ะ แจ้งไปก่อน ไป โอ้ ລຸງຫຼ້າຊິໂດດ. ໂອ້ຍ ສຽວແທ້ ລອງກັບບໍ່ຮູ້. ວ້າ ໂອ້ ໂອ້ ຍາມໄດ້ບໍ່ເດຍ ໄດ້ໂດດລະຍາມໄດ້ບໍ່ເດຍ. ເອົາ ຕັ້ງເຕະ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເອີຍ. ຢູ່ນອກນ້ຳ ຢູ່ນອກນ້ຳເຢັນເວີຍ ເຂົ້າມາໃນໂດນມັນໜຽວອະ. ສອງ ໜຶ່ງ ໄປ. ໄປເລີຍ. ເອົາເບິດແລ້ວຫວາ? ເບິດແລ້ວ. ໂອ້ຍ. ຫຼັງຈາກແດດລັບຂອບຟ້າ ແຕ່ລະຄົນຢູ່ຂ້າງຫຼັງກະຫຼິ້ນນ້ຳຕາມອັດທະຍາໄສ ກະໂດດຢູ່ລຸ່ມ.
ຢ່າ ຢ່າ ຢ່າຕອດ ຢ່າຕອດ.
Somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numb all the pain. Another day, babe. บางคู่รักกันเพราะว่าตีมวย ผู้หญิงบางคนรักผัวรวย กะเทยรักผู้ชายแค่หัว ของฉันที่รัก อะไร มีแต่ตัวกับหัวใจ เธอกับไปเธอ
ເອົາເລີຍ ຢ່າສູ່ໃຫ້ເມືອເລີຍ ຢ່າໃຫ້ເມືອເລີຍ.
ມີຂີ້ເຫຍື້ອຖົງດຳຢູ່ເດີ້
ມີຄົນໃຫ້ເມືອ ມີຄົນໃຫ້ເมืອ.
ນ້ຳ
ນ້ຳຄົນຈິງໃຈ.
ຈິນເຈີ
ຈິນເຈີ.
ບໍ່ເປັນອັນນັ້ນ.
ວົງນີ້ພິລຶກໄວ້ ຊາບູ ຊາບູຈີນ ຊາບູຈີນຄືຈຸ່ມຈີນ.
ດຽວ ຄັນຖ່າຍເຮົາບໍ່ມີຊິກແພັກນີ້ເຈົ້າຜິດໄດ໋.
ຕ້ອງຕັດຕໍ່ໃສ່ເອົາເນາະ ຕ້ອງຕັດຕໍ່ໃສ່ເອົາ.
ບໍ່ໄດ້ດັບ ເຈົ້າບໍ່ເອົາ.
ຕ້ອງຕັດຕໍ່ໃສ່ເອົາ.
ເຈົ້າບໍ່ເອົາໄປປ່ອຍເມືອປ່ອຍ.
ຄືມາຄ່ຳໃນມືກີຕາ.
ເກີດແອັກຊີເດັນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຂາວຽງວ່າ ໂອ້ ໄດ້ຍິນວ່າໄປວັງວຽງຕົວະ.
ວັງວຽງ.
ແມ່ນບໍ່? ເອົາ ບໍ່ໄດ້ໄປວັງວຽງມາຫວາ? ເອົ້າ ອາຕີ້ວ່າໄປວັงວຽງວ່າຊັ້ນເດ.
ເຮົາຊິໄດ້ວ່າຈະຂັບ.
ເອົາ ອ້າຍເອົາຄວາມນີ້ມາແຕ່ໃສຊັ້ນ?
ເອົ້າ ຂ້ອຍວ່າທີມຂ້ອຍພຸ້ນ.
ໂອ້ ເອົາ. ສຳລັບຄ່ຳຄືນນີ້ ລຸງຫຼ້າຄິດວ່າພາຍຸຊິເຂົ້າແລ້ວລະ ຄິດວ່າພາຍຸຕ້ອງເຂົ້າ. ລຸງຫຼ້ານັ່ງຢູ່ກິນເຂົ້າມື້ນີ້ ຟ້າແມບຢູ່ຟ້າເບື້ອງນັ້ນ ຄິດວ່າມື້ນີ້ພາຍຸຕ້ອງເຂົ້າ. ກໍລອງເບິ່ງວ່າມື້ນີ້ຊິລອດຫຼືບໍ່ລອດ ເບິ່ງໄປນຳກັນ. ພາຍຸເຂົ້າແທ້ໆ.
ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ ຈາກເລະເທະກັບເຫດການເມື່ອຄືນນີ້. ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າກະຄ່ອນຂ້າງວ່າໂຄດດີເລີຍ. ວ້າວ ຄ່ອນຂ້າງວ່າໂຄດດີເລີຍ. ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງນັ້ນ ວິວທິວທັດທຳມະຊາດ ໂຄດງາມເລີຍ. ໂອ້
ຄ້ານງົມບໍ່ໄດ້. ນີ້ຫຼືຄືການຕອບແທນ ตอนนี้ลุงหล้าก็กำลังเกียมโตที่จะกลับเข้าฝั่ง ทุกคนก็กำลังเมียนเต็นท์เมียนหยัง ฮ้อน อากาศเริ่มฮ้อนละ แต่ว่ามื้อเช้านี่บรรยากาศดีดี คืออยู่ทะเลเลย ลุงหล้าแนะนำอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัส ได้มาเที่ยว ลองเบิ่งว่ามันสิฟินส่ำใด มาฮอดนี้ลุงหล้าก็ขอโตจบคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าหากผู้ใดมักคลิปนี้ก็กรุณากดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงหล้าในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไป หรือว่าผู้ใดที่อยากให้ลุงหล้าไปเที่ยวไส คอมเมนต์ลงใต้คลิป ลุงหล้าเดี๋ยวสิไปเก็บบรรยากาศและภาพได้รับชม กำลังเดินทางกลับ เป็นจั่งใด พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย